ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการใจกระยานทางช่อง ท่องหล้ากับหล่าเนสและลาแปดแชร์นะครับขณะนี้เวลา 7:43 นาทีเราไม่เคยปั่นจักรยานเวลานี้มาก่อนครับ แล้วก็ไม่เคยปั่นคนเดียวในเวลานี้ด้วยใช่เรามาช้า <laughs> ก็คือ มันเป็นกิจกรรม ปั่นจักรยานงานผลไม้ อำเภอน้ำยืนปี 68 นะครับ แล้วคราวนี้เขาลงทะเบียนกัน ตี 5ถึง6 โมง ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เรียบร้อย เปลี่ยนวิว ขณะนี้เรากำลังผ่านเนินมหาโหดนะตั้งนาฬิกาปลุกเรียบร้อย แต่ว่าด้วยความที่ มันเป็นคำว่าเทศกาลคือมันหลายวันใช่ไหม เราก็ปาร์ตี้ทุกวันเลยจ้าเช่นเดียวกับเมื่อคืนนะฮะ แล้วก็ ตื่นขึ้นมา 6:45 ก็ รีบอาบน้ำแปรงฟันต้องอาบเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบนะฮะ แล้วก็ปั่นตามเข้ามาซึ่ง2 ปีผ่านมาแล้วเขาปั่นไปทาง เส้นตำบล โสงนะฮะ ปั่นไป บ้านค้อ บ้านหัวน้ำ อะไรประมาณนั้น แต่ เราก็คิดในใจว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ไปไม่เปลี่ยนเส้นทางสักทีว่าอะไรเงี้ย ปีนี้แหละเขาเปลี่ยนนะ เพิ่งมาเปิดดูตอนปั่นไปถึงบ้านน้ำยืนนะ แล้วก็ต้องตีรถกลับมาอีก เพียงลำพังนะฮะ โอเค ก็ นั่นคือเนินที่เราปั่นขึ้นมา ลองซูมไปดู ว่ามันสูงแค่ไหน ก็สูงอยู่นะฮะ แต่ปั่นได้แบบ แต่ทางตะโมก็มีเขาเหมือนกันนะ อย่างที่เคยบอกในคลิปปีที่แล้วนะครับว่า เพิ่งรู้ว่า ทางตะโมมีเขา โอ้เหนื่อย โอเค ก็ GPS เนี่ยบอกว่า เราจะไปถึงสวน จุดพัก จุดแรก ในอีกไม่ถึง10 นาทีนะฮะแต่เราไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝีปั่นของเรานี่แหละ ฝีเท้าของเรานี่แหละนะฮะ เส้นนี้ เราเคยปั่นมาไหมคนเดียว2 คนเคยนะฮะ เคยทั้งปั่นทั้ง ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้า ครับ คิกสกูตเตอร์นะเคยมาหมดแล้วแหละ แต่ว่า จากประสบการณ์เข้าร่วมกิจกรรมนี้ กับชมรมเนี่ยเขาไม่เคยพามาเส้นนี้นะครับซึ่งปีนี้ก็ แปลกใหม่นะ <laughs> เสียดายมาไม่ทันพิธีเปิดเนาะเขาน่าจะออกไปก่อนเราไม่นานเท่าไหร่ ถ้าเรา รู้ว่าเขามาเส้นนี้ ตั้งแต่แรกเนี่ย น่าจะทันอาจจะทันนะครับเราก็ว่าเรา ปั่นได้ ค่อนข้างเร็วอยู่นะฮะประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ย โอเคไปเดี๋ยวเจอกันอีกที่จุดพักจุดแรกนะครับไม่รู้จะไปทันเขาพักกันหรือเปล่าหรือว่า ไม่ทันนะไปถึงแล้วเขาออกกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็จะไปแวะแหละ เพราะตัวเองก็ต้องพักเหมือนกันไอโซ่โอเย่ <laughs> เหนื่อย อันนี้เหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆมันแบบค่อยๆเนินอ่ะยาวๆอ่ะ <laughs> ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำหรือเกียร์สูงวะเอายึดตามตัวเลขแล้วกัน ฝุ่นก็เยอะจักรยานไม่เคยปั่นเลย ยึดตามตัวเลขเกียร์ต่ำนะฮะใช้เกียร์ต่ำนะ ง่าย เจอเพื่อนแล้วเย้ ทันแล้วทันสักพักหนึ่งแล้วลืมเก็บช็อตที่แบบว่ามาทันเพื่อนมาเจอเพื่อน <laughs> อ่ะจุดพักจุดแรกเขาน่าจะมาถึงกันประมาณ 7:45 มั้งตอนนี้ 8 โมง โอเค เสบียง อาหาร ให้ดูบรรยากาศสวนไพศาลนะครับเป็นจุดพัก ที่เราแวะกันปีนี้แล้วก็ บรรยากาศของความมวลซืนโฮเซลของสมาชิกซึ่งปีนี้คนน้อยนะเพราะว่ามันมีเรื่องราวสถานการณ์ความไม่สงบอยู่นะฮะช่องบกนะ ไปกันต่อเย้ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับจากไหนครับ
ขอบคุณค่ะ
กุดข้าวปุ้นครับผมอันนี้เป็นจุดแวะที่เท่าไหร่ครับพอดีมาสาย
อ๋อที่สองค่ะ
อ๋อที่สองเพื่อน ผ่านที่ไหนมาแล้วบ้างครับ
ก็ อันนี้ไพศาลอันนี้อรุณอะไรนะ
อ่าฮะ
อรุณพัฒน์
อ๋อ ไปอรุณพัฒน์มา
ค่ะอรุณพัฒน์แล้วก็ไพศาลเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต่อไปวัดอะไรนะวัดป่า
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าผมพอดีผมมาสาย <laughs> ผมปั่นย้อนนะนี่
อ๋อ เนาะ
<laughs> ใช่ปั่นย้อนสอน ไปแสดงว่าไปทางสามแยกไฟแดงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปั่นไปทางโน้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โอเคครับ อ่ะเข้าใจผิด
อืม
เล็กน้อย <laughs> ไม่น้อยอะเยอะอยู่ <laughs> ปั่นมาลัดกระเจ้า <laughs> โอเค อ่ะจุดแวะสุดท้ายนะครับ วัดผู้น้อยหรือป่าหรือว่าวัดคีรีบรรพต <laughs> คีรีก็ภูเขานะบรรพตก็ภูเขาเหมือนกัน <laughs> แล้วก็เดินขึ้นบันไดอีกนะประเด็น <laughs> อะไรคือการปั่นจักรยานมาดักหน้าข้าเจ้าอะโอ้แต่ว่าปีนี้เสร็จไวมากเลยอะปีที่แล้วนี่ ปี
ไปหรือเราหรือเจ้ามาสะ
<laughs> ไม่ปีไม่ใช่ปีที่แล้วเราไปเต้นรถแห่กันตั้งนานใช่ไหมครับ <laughs> ปีนี้ไม่มีบ่
น้อยนะคะ วัดป่าคีรีหรือวัดป่าคีรีบรรพตนะคะที่สร้างบนภูเขาไฟนะคะที่
มีข้าวด้วย
นะคะก็ประมาณ
<laughs> เข้าแถวไหมครับ
เราจะมีพระสักยมุนีนะคะซึ่งสร้างประดิษฐานอยู่ที่บนภูเขานะคะ
พิธีกรสาวไปไหนเนาะพิธีกรสาว
จริงๆ ตอนนี้ ทั้งทีมผู้จัดเขาปล่อยฟรีแล้วนะครับ แต่ว่า เราก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงที่นะฮะเดี๋ยวขอขึ้นไปนิดหนึ่งซึ่งเคยขึ้นไปหลายรอบแล้วนะในฐานะ <laughs> คนน้ำยืน
ไม่ได้ขึ้นมาประมาณ10 กว่าปี เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปดูสักหน่อย
ว่า แล้วครับ <laughs> โอเคไป ข้างล่างมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่กำลังดำเนินขึ้นอยู่ <laughs> ซึ่งเราไม่ได้ไปเก็บภาพเพราะว่าขึ้นมาข้างบนพอดี ก็คือการถวายปัจจัยให้กับทางวัด <sighs> เหนื่อย เหมือนมาไตรกีฬา <laughs> ปั่นจักรยานแล้วก็มาวิ่งเทรลวิ่งเทรค
อันนี้เขาเรียกวัดป่าอะไรนะ
ไม่ใช่วัดป่าครับ ง่ายๆ คือวัดภูน้อย ถึงแล้วนะครับ วัดคีรีบรรพตศากยมุนี อันนี้คือที่มาของคำว่าศากยมุนี เพราะว่าเป็นชื่อของ พระพุทธรูปองค์นี้นะฮะ ถัดจากองค์พระมาไม่ไกลมันจะมีแบบ เป็น เนินเขา ลงไปนะฮะซึ่ง ถ้าเดินมาเนี่ยก็จะเห็นวิวอำเภอน้ำยืน เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราขึ้นมาบันได199ขั้นเนาะ ไม่ได้นับเองคนอื่นเขานับ <laughs> ประมาณนี้เห็นแบบว่าเสาทวนสัญญาณนั่นนี่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ หลังคา วัด หลังคาโบสถ์วัดวารีอุดมมั้ง ไปลงไปกันก็ลงไปกันหมดแล้ว <laughs> ถ้าได้งบเยอะๆนะมา แต่มันต้องตัดต้นไม้นิดนึงอะ ทำแบบ ระเบียงยื่นออกไปอะไรเงี้ยนะ เป็นสกายวอล์กนี่ <laughs> สกายวอล์กพื้นแก้วพุทธนะ <laughs> มาทำเป็นจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดีมั้ง แต่ว่ามันก็ต้องตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแหละนะ ได้อย่างเสียอย่างนะ นี่ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ
เอาคือนะคือเต็มจอแห้งเสร็จปั๊บไปทางใดบ้านี้
จุดชมวิว เขามีอยู่จุดชมวิวแต่ว่า น่าจะทำให้มันเป็นพาโนรามามากกว่านี้นะ ซึ่งมันก็ต้องตัดต้นไม้อะไรเงี้ยก็ไม่ดี <laughs> มันเห็นไปถึงไหนเนี่ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ ไอ้ที่ขาวๆเป็นเส้นน่ะคืออะไรถนนบ่ เรายังทันครับเรายังทัน
แคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัย
โอ้เกือบ
แคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยมีโชค มีใครยังไม่มีโชคแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมกันด้วย
บนไว้แล้วครับ <laughs> ย้อนกลับมาทางเดิม <laughs> โคตรตลก <laughs> แต่ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราก็ไม่เจอเขาเพราะว่ามันก็จะเป็นการตามและตามและตามตามตามกันไปเรื่อยๆ ทหารมา โอเคสำหรับงานปั่นจักรยาน กิจกรรมปั่นจักรยานในงานผลไม้ อำเภอน้ำยืนปี68นะฮะ2568ก็จบลงเพียงเท่านี้ <laughs> จบลงแบบงงๆแบบเร็วๆยังไม่ทันจะเอาเป็น10 โมงแล้วกันนะฮะ แล้วก็ งงเพราะว่าการมาช้าของเราเองนี่แหละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับชอบไลค์แชร์แค่ซับครับไปพบบ๊ายบายสวัสดีครับ